สวัสดีค่ะ สวัสดีจากครัวไทยน้อยๆ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้นะคะนาก็จะเอาตัวอย่างนะคะ งานที่นาไปจัดนะคะ อันนี้จัดงานแต่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ รูปถ่ายเราถ่ายได้ไม่ทั้งหมด แล้วก็เอาเฉพาะบรรยากาศตอนเราเตรียมงานเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นงานอาหารไทยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของว่างแล้วก็อาหารหนักนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง เมนูนะคะ รวมทั้ง finger food แล้วก็อาหารหลักนะคะ จะมีปอเปี๊ยะ กุ้งชุบแป้งทอด ถุงทอง กระทงทอง แล้วก็ยำเนื้อ โอ้หลายอย่างมากเลย <laughs> ไล่ไม่หมด เพราะลูกค้าแบบอยากได้หลายๆแบบหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ลาดเตียง แล้วก็อาหารหลักก็จะมีพวกแกง ผัดแกงพะแนง แกงเขียว ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเม็ดมะม่วง ผัดเผ็ด แล้วก็ผัดไทย แล้วก็ผัดหมี่ซั่วนั่นเองนะคะ ในขั้นตอนการจัดนาจะต้องวาง อ่า เหมือนนาวาด ต้องวาดรูปวาด plan ก่อนแล้วว่าเราจะใช้วางยังไง เราจะจัดยังไงเพื่อที่ไปถึงหน้างานแล้วนาจะได้ ทำถูกนะคะว่าเราจะต้องจัดวางยังไง อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้าง เพราะว่าบางทีหน้างานที่เขาส่งรูปมาให้เราขนาดที่เขาบอกมัน มันผิดไปอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมาปรับเปลี่ยนเหมือนวันนี้ เราก็ได้ปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ อย่างโต๊ะเนี่ย เรา plan ไว้ว่าอยากให้เป็นตัว L แต่แล้วพอไปถึงหน้างาน มันวางตัว L ไม่ได้ เราก็ให้เป็นวางยาวไปทั้งหมดเลย ซึ่งการเตรียมเนี่ย เพราะว่าเราจัดแต่งสวยงามนะคะ เราก็จะต้องแบบว่า plan มันให้ดีที่สุด จัดวางเรียบร้อย เรารู้แล้วว่าเราจะวางอะไรที่ไหนตรงไหน เราก็จะจัดวาง ก็จะมีคนช่วยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่ง แต่ละคนก็จะรู้หน้าที่ว่าต้องทำอะไร คนอยู่ในครัวก็คืออยู่ในครัว คนอยู่ข้างนอกก็จะช่วยเราอยู่ด้านนอก ถ้าเป็นงานใหญ่ๆหน่อยก็จะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อย เป็นงานแบบเนี้ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ มัน เราพูดไม่ได้ว่า มันจะเสร็จเมื่อไหร่ เพราะต่อให้เรากำหนดเวลาแล้วว่า สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งเสร็จ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็จะมีเลทงานแบบนี้จะไม่มีตรงเป๊ะๆนะคะ เราก็พยายามแบบว่า plan มี plan หนึ่ง plan สองอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นมันก็ทุกอย่างมันก็จะเขวไปหมดนะคะ ดีตรงที่ว่าเวลาไปจัดงานแบบนี้เหมือนต่างชาติอ่ะเขาก็จะให้เกียรติเรานะคะว่าเขาจะไม่มาจู้จี้จุกจิก เพราะเราคุยกับเขาแล้วว่าเราจะต้องทำแบบไหน plan มันต้องออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างมันก็วางไว้หมดแล้ว มันมีระบบวางไว้หมดแล้ว มันอาจจะมีแบบ ผิดระบบบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะไปได้ดีมากๆ ตอนนี้คือในนี้นะคะ นาจัดอยู่ที่หัวละ อ่า ถ้า อ่ารวม อันนี้คือไม่ได้รวมจัดนะคะ แค่อาหารอย่างเดียวเนี่ย ก็ตีไปสักประมาณ หัวละ เก้าสิบ นะคะ หัวละ เก้าสิบ ฟรัง แต่ไม่รวมของหวานนะคะ มีแค่อาหารนะคะ เพราะว่านาก็จะต้องมีค่าลูกน้องค่าอะไร คืออันนี้ที่พูดไม่ได้แบบว่าอยากให้ทุกคนคิดว่าเอองานที่เราทำอ่ะมันนาจะต้องบวกค่าชั่วโมงของตัวเอง บวกค่าชั่วโมงของทีมงานของนาด้วยนะคะ มันก็อยากให้เป็นประสบการณ์หลายๆคนนะคะ ที่พยายามมองหาว่าตัวเองอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้คิดต้นทุนเราถูกว่าเป็นยังไง นะก็เนี่ยค่ะ มันเป็นบรรยากาศในการทำงานของนา เราก็จะจัดพอเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้ลูกค้า ทานได้เลยนะคะ เป็นการจัดแบบนี้นะคะ ส่วนโต๊ะส่วนอะไรถ้าลูกค้าอยากได้ decoration หรือว่าอยากให้เราตกแต่งได้ให้เราก็จะเพิ่มจำนวนเงินไปนะคะ เราก็จะบอกเขาว่าเออถ้าจะต้องมาจัดโต๊ะจัดอะไรเราก็จะบอกราคาเข้าไป ซึ่งมันแล้วแต่ว่าเขาต้องการแบบไหนนะคะ ต้องการดอกไม้ชนิดไหน ต้องการของตกแต่งโต๊ะแบบไหน อันนี้คือมันแล้วแต่ลูกค้ามาเราก็จะบอกราคาเข้าไปหรือลูกค้าจะให้บัตเจ็ตเรามา ลูกค้าก็จะแบบว่าบอกมาเลยว่าฉันมีเท่านี้ ฉันอยากให้เธอทำเท่านี้ค่ะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของงานที่นาทำนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนาแล้วก็ทีมงานของนาด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ครัวไทยน้อยๆในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ